โย สวัสดีค่ะ ก็ จะบอกว่าอะไรดีวะ คือ รำคาญแล้วอ่ะ เออถามกันจังเลยจริงเปล่านู่นนี่นั่นแล้วก็ด่าได้สกปรกอะไรอย่างเงี้ย เยอะเลยเถอะอะไรอย่างเงี้ย เออ ผู้ชายด่าด้วยอ่ะเดี๋ยวให้ดูนะเว้ย หนึ่งใช่ปะเนี่ย เอาอะไรมองวะสักจริงอ่ะ เออ มันเขาเรียกว่าอะไรอะแท็กทูเออสติกเกอร์5 บาทเคยเล่นมาเป็นเทรนน่ะ เออ แล้วก็แบบอยากจะบอกว่าทำไมวะ คนอื่นที่เขาสักกันเยอะแยะก็โคตรเยอะเลยอะเออ ผู้ชายดีๆเขาไม่ชอบผู้หญิงสักจ้ะแต่แบบเขาเรียกว่าอะไรเนี่ยคิดว่าถ้าผู้ชายดีๆเขาก็ไม่มองผู้หญิงจากภายนอกเหมือนกันอะเออ ผู้หญิงอะแม่งได้ทุกคนแหละ เออ แต่ขึ้นอยู่ว่ามันจะแอ๊บหรือไม่แอ๊บแสดงออกหรือไม่แสดงออก แต่แรกทุกคนเนาะ เออ แล้วถ้าผู้ชายที่มองโลกในแง่ดีอะเขาจะมองว่าเป็นศิลปะ เออ คือตอนเนี้ยทั้งตัวสเนลอะยังไม่มีสักสักแอะ อันนี้แค่ลองนะเนี่ยออเดิร์ฟแหมกูโดนด่าซะเละเลย นี่กูอยากจะบอกว่ากูตื่นเต้นมากแบบมาในลูกอะแล้วก็อยู่อย่างเงี้ย คนเยอะเวอร์แล้วก็มาทั้งแบบ เขาเรียกว่าอะไรล้นแหว่เอามาข้างนอกอะ โอเคจบปะ